สวัสดีครับ วันนี้พามาที่วัดโพธิ์บ้านอ้อยนะครับ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพของเรานี้เองนะครับ วัดนี้ก็อายุประมาณ100กว่าปีแล้วนะครับ ตามประวัติศาสตร์คือสร้างขึ้น ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มุมนี้ครับเป็นมุมของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกมุมหนึ่งของศาลาที่ยื่นลงมาในน้ำ มองไปนี่สุดลูกหูลูกตาร่มรื่นดีครับ มีเรือวิ่งผ่านจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยจากอยุธยานะครับ ลมเย็นมากครับ ลมของแม่น้ำครับ ธรรมชาติสวยสดงดงามครับที่นี่ร่มรื่นเงียบสงบครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมของเด็กๆนะครับ ช่วงเย็นเลิกเรียน อยู่ใกล้กับโรงเรียนครับ เด็กก็จะมาออกกำลังกายมาเล่นกันตรงนี้ เป็นชุมชนอยู่ข้างๆ มีโอกาสมีเวลาแวะมาพักผ่อนที่นี่มาสักการะบูชา องค์พระที่นี่กันนะครับ วัดโพธิ์บ้านอ้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆ search ใน Google ได้ครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ วัฒนธรรมไทยอยู่คู่ไทยครับ ขอบคุณครับ